ค่ะวันนี้นะคะเราไม่รู้ว่าโอเลไปโดนอะไรตำมานะ
เจ็บไหมลูก ไหนโดนแผลตรงไหนแล้วเป็นแผลตรงไหน
อะไรอะ ไปอะอุ้ย
เลือดออกนะครับ
ฮะ
ไม่เห็นแผล โอเลโดนอะไรมาทำไมไม่เห็นแผลลูก
อ้าว ไหนบอกโดนหนามตำ
ไหนน้ำต้นไหนตำ
ตอนนี้
ต้นนี้เหรอดูสิ
นี่น้ำนี่ มันจะจำได้ไง
มันมีน้ำด้วยเหรอ
ก็หนูว่าลูกตรงนี้แน่ๆเลย ลูกนี้แน่ๆเลยสีดำอ่ะแล้วเอาไปหยดเป็นเลือดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ถ้าตามพิรุธไม่
ใช่ อย่าโกหกพี่รู้
<laughs> แอต้นมะม่วงหาวมะนาวนะครับดกดีแล้วไอ้ลูกสุกๆดำๆนะครับเนี่ยเนาะ เนี่ยเริ่มค้ำๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนเลือดเลย ถ้าลูกแดงๆจะเป็นยางอยู่ก่อน
เหรอ
นะครับ
เป็นเลือดเหรอ
เด็ดมาปุ๊บ แล้วก็มาหยดใส่เนี่ยเห็นไหม มาหยดใส่มือ
ห้ามเช็ดตัวนะเอาไม่ออกนะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยเลือดไหลแล้ว ลูกมันเล็กอุ้ยหยดแล้ว
เลือดออก
โดนน้ำตำโอ้โห เจ็บไหมลูก
เจ็บ <laughs>
เจ็บจริง โอ้ รูมือมั่งมือมั่ง แบมือแบมือมา เรามาหยดใส่มือฮึบ โดนมือแดงๆ
อันนี้เหมือนกว่า
เนี่ยมันจางๆมันจะไม่เหมือนแต่ก็เข้มๆมันจะเหมือนกันเหมือนมากกว่า เนี่ยลูกแบบนี้ครับเนี่ย แบบนี้
แต่มันยังมียางอยู่นะ
เราดูอีกลูกนึง ดึงมาปึ๊บ มีมดเอาไปกินปึ๊บ ตัวนี้ยังไม่คล้ำนะยังเป็นยางอยู่ใช้ไม่ได้ ต้องเอาสุกจัดๆจนเป็นสีคล้ำๆดำๆแบบนี้
แต่มันยังไม่สุก
โอเคตกลงเจ็บจริงเจ็บปลอม
เจ็บฟองก็ปากับอะไรมาหลอกหนูอ่ะ
<laughs> เจ็บปลอม <laughs> สมน้ำหน้า บายบายสวัสดีครับคุณครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ